Suzuki Super Surprise Deal รวมดีลโดนใจ โปรโมชั่นมากมายเซอร์ไพรส์ทุกรุ่น เลือกรับข้อเสนอเดียวกับมอเตอร์โชว์ก่อน 30 เมษายนนี้ สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศนะครับ อัปเดตแพทช์ใหม่ FIFA Online 4 เพิ่มนักเตะไอคอนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดที่พวกเรารัก นำโดยรอยคีน พอล สโคลส์ และเวย์น รูนี่ย์ พร้อมนักเตะคลาสใหม่ 21 UCL และโหมดใหม่ Multi Squad League สนุกได้ทั้งคอมและมือถือคลิกโหลดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยครับ อินส์มากกว่าแค่เสื้อยืดธรรมดา เสื้อยืดที่พร้อมอยู่กับคุณตลอด 24 ชั่วโมง สั่งซื้อ 3 สีขึ้นไปจะส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกค่าบริการเพิ่ม สนใจคลิกที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ เพราะปีศาจแดงคือหัวใจของพวกเรา สวัสดีครับ ตอนนี้ท่านเข้าสู่ 5 ทีปีศาจแดงตามเรื่องราวเกี่ยวกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก่อนรับชมคลิปนะครับ แอบสะกิดอีกครั้งนะครับว่าใครสนใจไปดูแมนยูที่อังกฤษด้วยกันนะครับ เป็นทริปขนาดเล็กเป็นกันเอง สะดวกสบายสนุกตลอดทริป ย้ำว่าตอนนี้ใกล้หมดเขตแล้วนะครับ ใครสนใจ Inbox มาที่เพจดูบอลกับแนทได้เลยนะครับ ลิงก์เพจอยู่ที่ด้านล่างนะครับ ประเด็นแรกที่ต้องมาคุยกันนะครับ คือประเด็นการปรับปรุงสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ซึ่งเจมส์ดักเกอร์ผู้สื่อข่าว tier 1จากเทเลกราฟระบุว่าเวลานี้ยูไนเต็ดกำลังวางแผนการแปลงโฉมสนามครั้งสำคัญที่สุดในประวัติศาสตร์ของสโมสรครับ ข้อมูลระบุนะครับว่าตระกูลเกลเซอร์กำลังวางแผนไว้ 3 ทางเลือกนะครับ ทางเลือกแรกคือการทุบสนามโอลด์แทรฟฟอร์ดเดิมทิ้งทั้งหมดเลยแล้วก็สร้างใหม่ คือทางเลือกนี้มีค่าใช้จ่ายมากที่สุดนะครับ และแฟนๆเองอาจจะไม่พอใจครับ เพราะว่าสนามแข่งขันเนี่ยคือรากประวัติศาสตร์ของทีมตั้งแต่อดีตนะครับ แต่มองอีกมุมนึงก็มีอีกหลายทีมนะครับที่ยอมอำลาสนามเดิมเพื่อสนามใหม่ที่ใหญ่กว่า เช่นอาร์เซนอลแล้วก็สเปอร์ครับ ทางเลือกที่ 2 คือปรับแต่งสนามทางทิศใต้ครับเพื่อเพิ่มจำนวนความจุจากเดิม 74,000 คน เป็นความจุที่มากกว่า 80,000 คนครับ และทางเลือกสุดท้ายคือการปรับแต่งดีไซน์เล็กน้อยให้กับอัฒจันทร์ทั้ง 3 ด้าน ซึ่งทางเลือกที่3เนี่ยนะครับใช้งบประมาณน้อยที่สุด นักวิเคราะห์ต่างประเทศก็มองนะครับว่าโอกาสที่จะเกิดทางเลือกที่ 2 คือต่อเติมแค่อัฒจันทร์ทิศใต้เพื่อเพิ่มความจุเนี่ยมีมากที่สุดนะครับเพราะว่าไม่ได้ใช้ค่าใช้จ่ายที่สูงเกินไป แล้วก็ไม่ได้ทุบสนามเดิมที่มีความทรงจำมากมายทิ้งไปนะครับแล้วก็ทำให้สนามเนี่ยมีความจุเพิ่มมากขึ้นจริงๆ ทั้งนี้ก็ต้องรอดูความคืบหน้าในเรื่องนี้กันต่อไปนะครับมาที่ประเด็นของนักเตะภายในทีมนะครับริโอ เฟอร์ดินานด์ได้ให้ทัศนะได้น่าสนใจอยู่ 2 ประเด็นนะครับในรายการส่วนตัวของเขา เรื่องแรกครับริโอพูดถึงแฮร์รี่แม็กควายนะครับที่ทำเข้าประตูตัวเองอีกแล้วในเกมล่าสุดกับสเปอร์ครับซึ่งริโอก็มองว่าแม็กควายน่าเห็นใจนะครับตอนนี้แฮร์รี่โชคร้ายจริงๆ ความผิดพลาดหลายๆครั้งของเขาเนี่ยมันเป็นแผลใหญ่ที่ทำให้ทีมเสียประตูหรือว่าไม่ชนะนะครับในอดีตตอนที่ริโอยังเล่นอยู่เนี่ยเขาก็เคยทำพลาดเหมือนกันนะครับแต่ว่าหลายครั้งเนี่ยพลาดแล้วไม่เสียประตูคนเลยไม่จำนะครับหรือว่าก็มีเพื่อนๆของเขาอย่างเนมันยาวิดิชหรือว่าเอวินฟานเดอร์ซาร์เนี่ยคอยช่วยเอาไว้ ฉะนั้นเวลาแม็กควายพลาดก็จะต้องมีโชคบ้าง หรือว่าเพื่อนๆอย่างวิกตอร์ ลินเดเลิฟหรือว่าราเฟลวารานเนี่ยอาจจะต้องช่วยเขาให้มากขึ้นนะครับแต่ว่าแฮร์รี่เองก็ต้องช่วยตัวเองด้วยนะครับก็ต้องพยายามหาจุดเปลี่ยนเพื่อเรียกความมั่นใจของตัวเองกลับมาให้ได้ด้วยนะ ริโอยังได้พูดถึงอีกประเด็นนะครับในเรื่องของเจดอนซานโชกับมาคัสแรชฟอร์ดคือสำหรับซานโชเองริโอก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงแล้ว ตอนนี้ซานโชฟิตมากขึ้น แล้วก็ปรับตัวเข้ากับทีมได้มากขึ้นแล้วนะครับ ที่น่าเป็นห่วงก็คือแรชฟอร์ดครับที่ขาดความมั่นใจแล้วก็ทำประตูไม่ได้มานานแล้วริโอบอกว่าแรชฟอร์ดเนี่ยดูพยายามมากจนเกินไป ดูเค้นมากจนเกินไปครับ ฉะนั้นแรชฟอร์ดควรจะกลับไปมองตัวเอง แล้วก็ลองนึกดูว่าในแต่ละช็อตการเล่นในสนามเนี่ยอะไรที่เขาทำได้ดีที่สุด อะไรที่เป็นจุดแข็งของแรชฟอร์ดเอง ซึ่งก็น่าจะเป็นการวิ่งหลังลาย รับบอลยาวจากแผงหลังเพื่อ sprint หลุดเดี่ยวไปทำประตูใช่ไหมล่ะครับ ฉะนั้นจุดเด่นของแรชฟอร์ดคือการวิ่งตัวเปล่า วิ่งให้สุด ฉะนั้นก็คอย pressing สิ คอย pressing วิ่งให้คู่ต่อสู้เนี่ยนะครับเล่นลำบาก ให้คู่ต่อสู้เซตบอลลำบาก แล้วตอนได้บอลน่ะลองเล่นแบบชิ่ง 1-2 ฝากบอลให้เพื่อน แล้วก็วิ่งตัวเปล่าเอาบอลไปยิงประตูเลย เขาต้องจำให้ได้ว่าตัวเองทำอะไรได้ดีที่สุด ลองนึกดูซิว่าสมัยก่อนเนี่ยนายฟอร์มดีเพราะอะไร อะไรคือจุดเด่นของนาย ผมชอบนะครับ เป็นอีกครั้งที่ริโอวิเคราะห์ได้ดีมากเลย ลองนึกภาพแรชฟอร์ดวิ่งไล่ press แบบไม่คิดชีวิตนะครับ แล้วก็วิ่งตัวเปล่าแซงกองหลังไปยิงประตู ไม่ต้องเลี้ยงเยอะ ไม่ต้องมุดเยอะ ฝากบอลวิ่งตัวเปล่า แล้วก็ซัดให้เต็มข้อไปเลย ดูกับนั้นเองก็นึกภาพออกนะครับ แฟนช่องแฟนเพจคิดเห็นอย่างไร เห็นด้วยกับริโอหรือเปล่าในเรื่องนี้ ลองพิมพ์เข้ามาด้านล่างได้นะครับสำหรับความพร้อมก่อนเกมโดยแอตเลติโกมาดริดคืนนี้นะครับ อองตวนกรีซมันชักธงรบแล้วนะครับ พี่กรีซบอกว่าเขารอคอยการได้มาเยือนที่โอลด์แทรฟฟอร์ดและแอตเลติเองก็มีทีมที่พร้อมจะสู้ พี่กรีซบอกว่าตราหมีของเขาพร้อมจะสู้ทุกวินาทีและกำลังมั่นใจครับ มันจะเป็นฟอร์มที่ยอดเยี่ยมของแอตเลติโกมาดริดอย่างแน่นอน ความพร้อมในเกมนี้นะครับแอตเลติโกมาดริดจะไม่มียานิกการาสโกที่ติดโทษแบนนะครับขณะที่แดเนียลวาสซิเมอร์เวอร์ซาชโกโฮเซ่คิมิเนส เจฟฟรีย์กงด็อกเบีย โตมัสเลอมา และมาทิอุสคุนยาไม่ได้ซ้อมร่วมกับทีมนะครับ และก็มีโอกาสที่นักเตะเหล่านี้จะไม่ได้ลงสนามครับ กับแผนการเล่นนะครับ มีโอกาสที่ทีมตราหมีนั้นจะปรับมาเล่น 3-5-2 ครับ ใช้เรนัลโดนะครับยืนเป็นเซนเตอร์ร่วมกับฟิลิเป้และสเตฟานซาวิช ส่วนมิดฟิลด์ก็จะใช้เอ็กโตเอเรราครับขันเกมรับแทนกงด็อกเบียนะครับที่น่าจะเจ็บ โดยที่มีโกเก้แล้วก็โรดิโกเดปอลคอยเดินเกมครับ ส่วนด้านบนนั้นก็จะใช้กริสมันจับคู่กับอังเคลคอเรียครับ ส่วนฟากยูไนเต็ดเองเกมนี้รอเช็คแค่ลุคชอนะครับว่าจะฟิตเต็มร้อยไหมหลังจากที่ฟื้นฟูตัวเองจากโควิดอยู่แล้วก็กลับมาซ้อมกับทีมได้แล้วนะครับ ส่วนผู้เล่นรายอื่นทุกคนพร้อมลงสนามนะครับ ทางแยกของราฟรังนิกคือมิดฟิลด์ตัวต่ำครับ เขาจะเลือกใช้เนมันยามาติชที่กำลังฟอร์มดี หรือว่าจะใช้ความสดของสกอตแม็กทูมิเน่แต่ว่าสำหรับดูมันกับแนทเอง เกมนี้ประสบการณ์ของมาติชดูสำคัญมากกว่าครับ และเนื่องจากยูไนเต็ดจะไม่มีโปรแกรมเพิ่มอีกแล้วในเดือนนี้นะครับ ก็คือจบเกมนี้ว่างยาวเลย ฉะนั้นก็ไม่มีความจำเป็นต้องพักนักเตะตัวหลักเพื่อเกมไหนครับ มาติชน่าจะลงเล่นเป็นตัวจริงเพื่อสร้างเสถียรภาพในแผงแดนกลาง ซึ่งเป็นชัยภูมิสำคัญที่สุดในการสู้กันระหว่าง 2 ทีมในเกมนี้ครับ นักวิเคราะห์ต่างประเทศก็มองว่าเกมนี้เนี่ยการกลับมาของบรูโน่ เฟร์นันเดสซึ่งหมายถึงการทะลุทะลวงในพื้นที่สุดท้ายสำคัญมากนะครับเขาน่าจะได้ลงเล่นแทนที่ป็อกบาในเกมนี้ ส่วนตัวริมเส้นด้านซ้ายน่าจะเป็นเจดอนซานโชและทางขวาเป็นแอนโทนี อีลังกาครับและการที่แอตเลติจะใช้กองกลาง 3 คนการมีมาติชสำคัญมากๆอย่างที่บอกไปเมื่อกี้แหละครับโดยจะรวมพลังกับเฟร็ดและก็บรูโน่ให้จำนวนมิดฟิลด์เท่ากันที่3-3 ครับแล้วถ้ายูไนเต็ดทำเกมรุกกินแดนไปในพื้นที่สุดท้ายของทีมตราหมี การจัดหลัง 3 ของแอตเลติเนี่ยทำให้การต่อบอลเข้าพื้นที่สุดท้ายของยูไนเต็ดเนี่ยเป็นไปได้ยากครับ แต่ก็มีโอกาสถ้ายูไนเต็ดใช้พื้นที่หน้าแผง back 5 ให้เป็นประโยชน์นะครับ drop โรนัลโดลงมาต่ำหน่อย และใช้การ overload หรือว่ารุมผู้เล่นไปทางฝั่งซ้าย ให้ซานโชดึงมาโกสยอเรนเต้วิงแบ็กด้านขวาของแอตเลติเนี่ยเข้าในหน่อยนะครับ แล้วก็ใช้อเล็กซ์เซเลสหรือว่าลุคชอเติมเลนนอกไปสุดเส้นเลยครับ เพื่อเปิดบอลเข้ากลาง หรือว่าการใช้บอล Early Cross หรือว่าการเปิดบอลจากแนวลึกของเตเลส แล้วก็ให้นักเตะยูไนเต็ด 3-4 คนจู่โจมเล่นลูกกลางอากาศในกรอบเขตโทษ ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจครับ พื้นที่ด้านขวาของแอตเลติโกมาดริดนะครับคือทางยอเรนเต้แล้วก็ซาวิชเนี่ยจะเป็นพื้นที่สำคัญที่ยูไนเต็ดต้องยึดครองให้ได้ ก่อนที่จะเปิดบอลให้คริสเตียโนโรนัลโดที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงเป็นตัวจบสกอร์ครับแฟนช่องแฟนเพจคิดว่าวิธีนี้ work ไหมในการจัดการกับทีมตราหมียังไงก็คอมเมนต์เข้ามาบอกกันได้นะครับ ทิ้งท้ายที่ข่าวล่าสุดของเอริกเทนฮากนะครับล่าสุดไมค์เวอร์ไวผู้สื่อข่าว tier หนึ่งจากเดอะเทเลกราฟนักข่าวที่มีความน่าเชื่อถือสูงสุดสายเนเธอร์แลนด์นะครับระบุสถานการณ์ล่าสุดนะครับว่ามีโอกาสมากขึ้นอีกที่เอริกเทนฮากจะอำลาอาแจ็กซ์หลังจบฤดูกาลนี้เพราะมีสัญญาณสำคัญในสโมสรที่อาแจ็กซ์เองเพิ่งแต่งตั้งคลาสแยนฮุนเตล่าอดีตดาวยิงทีมชาติเนเธอร์แลนด์มาทำงานด้านเทคนิคนะครับแต่ว่าเทนฮากรู้ข้อมูลตรงนี้น้อยมากครับสำหรับเวอร์ไวเองนะครับนี่เป็นสัญญาณที่สำคัญว่าเทนฮากน่าจะไปจากทีมแน่เพราะว่าการเปลี่ยนแปลงโครงสร้างเชิงเทคนิคในสโมสรเนี่ยเฮดโค้ชจะมาเพิ่งรู้วันแต่งตั้งไม่ได้นะครับควรจะรู้ก่อนนานแล้วนอกจากนี้เนี่ยเวอร์ไวยังเสริมนะครับว่าโอกาสที่เทนฮากจะไปแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดมีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดนะครับซึ่งเขาเคยรายงานไปแบบนี้เมื่อสัปดาห์ก่อนนะครับไม่ว่าจะอยู่ในพอดแคสต์แล้วก็มีแฟนอาแจ็กซ์ในต่างประเทศเนี่ยบอกว่าการไปออกพอดแคสต์ของเวอร์ไวอาจจะเชื่อถือได้น้อยหน่อยแต่ว่าอย่างไรก็ตามเราก็ยึดว่าคนพูดเนี่ยคือไมค์เวอร์ไวครับฉะนั้นเรายึดที่ความน่าเชื่อถือของแหล่งข่าวซึ่งพอเวอร์ไวพูดเนี่ยยังไงก็ตามเราก็ต้องฟังแล้วก็เอามาวิเคราะห์น้ำหนักของการพูดของเวอร์ไวเนี่ยถือว่าสูงมากนะครับฉะนั้นการรายงานซ้ำของเวอร์ไวครับก็ทำให้เราอาจจะเชื่อเรื่องนี้ได้มากขึ้นไปอีกเอาล่ะหลังจากลุ้นเกมกับตราหมีไปแล้วช่วงที่ทีมไม่มีโปรแกรมลงเตะกว่าครึ่งเดือนข่าวผู้จัดการทีมคนใหม่น่าจะเข้มข้นขึ้นนะครับและก็น่าจะได้บทสรุปภายในเดือนเมษายนนี้ยังไงก็รอไปพร้อมๆกันนะครับว่ากุนซือคนใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะชื่ออะไรจะชื่อเทนฮากชื่อมาริโซโปเชตติโนหรือว่าเป็นชื่ออื่นหรือเปล่ารอตามกันนะครับ สำหรับใครที่สนใจไปดูแมนยูกับดูบอลกับแนทที่อังกฤษนะครับ เป็นเกมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับเชลซีไปแสดงความเป็นแฟนตัวจริง ให้กำลังใจทีมในช่วงเวลาที่ทุกคนในสโมสรต้องการเรามากที่สุดนะครับ เป็นทริปเล็กๆ ดูแลทั่วถึง ผมรับไม่เยอะนะครับ เพราะว่าอยากจะดูแลทุกท่านที่ทั่วถึงจริงๆนะครับ ยังไง inbox มาที่เพจดูบอลกับแนทนะครับ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างนะ ตอนนี้เวลาในการมาแจมทัวร์ใกล้จะหมดแล้วนะครับ ใครสนใจอย่าลืมทักกันเข้ามานะครับ ด่วนจีที่สุดเลย ขอบคุณมากครับ สามัคคีคือพลัง สู้ด้วยความหวังเพื่ออนาคตที่เปล่งปลั่งของกองทัพปีศาจแดง เพราะพวกเราคือครอบครัวแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ขอบคุณ Suzuki Way of Life FIFA Online 4 และ Ins มากกว่าแค่เสื้อยืดธรรมดา